สวัสดีค่ะ ชุดนี้เลขคำนวณหวยลาวนะคะ ประจำงวดของวันที่ แปด กรกฎาคมนะคะ ลงให้ในชุดคำนวณตัวเลข สี่ ตัวตรง หนึ่ง ชุดนะคะ งวดที่แล้ววันที่ ห้า เนาะ ไม่คาดคิด สาม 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 ก็มานะคะ ยากเลยหวยลาวเดี๋ยวนี้นะ ใครดูไลฟ์สดเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีแต่คนผิดหวัง เพราะว่าไม่มีใครคาดคิดว่า สาม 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 จะมาเนาะ คำนวณยากมากจริงๆเลยบอกเลยนะคะ แล้วก็เลขเริ่มกลับมาแปลกๆอีกแล้วนะ งวดนี้ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง งวดต่อไปก็คือเป็น สอง สี่ เจ็ด สอง นะคะ มีเลขซ้ำ แล้วก็ล่าสุดก็คือ สาม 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 ซึ่งทำให้สูตรที่เรามีในมือนะคะ หลุดเยอะมากเลยนะ สูตรนี้ชุดนี้เนี่ยก็เลยต้องแจ้งก่อนว่าเป็นสูตรใหม่นะคะ ไม่ได้เอาสูตรเก่ามาใช้เลยอะ่ะ ไม่มีนะคะ เราเริ่มคำนวณนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาเริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นนะคะ ก็คือเลขห้า คูณสอง ได้เท่ากับ สิบ บวกกับหลักร้อยคือเลขเจ็ด คูณสาม ได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด หลักสิบ เท่ากับ สอง บวกด้วย แปด หนึ่ง บวกสอง ได้ สาม สาม บวกแปด ได้เท่ากับ สิบเอ็ด สูตรที่สอง ใช้หลักหมื่นก็คือ ห้า คูณสาม ได้เท่ากับ สิบห้า หลักพันเท่ากับ ห้า หลักร้อยเท่ากับ เจ็ด หลักสิบเท่ากับ สอง บวกด้วย สอง คงที่ ห้า บวกห้า ได้ สิบ บวกเจ็ด ได้ สิบเจ็ด เจ็ด บวกสอง ได้ เก้า เก้า บวกสอง ได้ สิบเอ็ด ตัวที่สาม หลักหมื่นคูณห้า ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า หลักพันเท่ากับ ห้า หลักหน่วยเท่ากับ หนึ่ง บวกด้วย เก้า ห้า บวกห้า ได้ สิบ สิบ บวกหนึ่ง ได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกเก้า ได้เท่ากับ ยี่สิบ สูตรที่สี่ หลักพันเท่ากับ ห้า หลักร้อยเท่ากับ เจ็ด หลักสิบเท่ากับ สอง คูณสอง ได้เท่ากับ สี่ บวกด้วยหลักหน่วย แล้วก็ หนึ่ง คงที่ ห้า บวกเจ็ด ได้ สิบสอง สอง บวกสี่ ได้ หก หก บวกหนึ่ง ได้ เจ็ด เจ็ด บวกหนึ่ง ได้ แปด คำนวณตัวเลขออกมาแล้วนะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด ของวันที่ ยี่สิบแปด ผลที่ออกก็คือ ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้ ถัดไปงวดของวันที่ ยี่สิบแปด สูตรที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหมื่นคูณด้วยสอง ก็คือ ศูนย์คูณสอง ได้ศูนย์ค่ะ หลักร้อยคือ หนึ่ง คูณด้วยสาม หลักสิบคือ หนึ่ง บวกด้วย แปด สาม บวก หนึ่ง ได้ สี่ สี่ บวก แปด ได้ สิบสอง สูตรที่สองนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสาม บวกกับหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ บวกด้วยสองนะคะ หนึ่ง บวก หนึ่ง ได้ สอง สอง บวก สอง ได้ สี่ ตัวที่สาม หลักหมื่นคูณด้วยห้า เป็นศูนย์นะคะ หลักพันเป็นศูนย์ หลักหน่วยเป็น แปด บวกด้วย เก้า แปด บวก เก้า ได้ สิบเจ็ด สูตรที่สี่นะคะ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ คูณด้วยสองค่ะ หลักหน่วย แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง หนึ่ง บวก สอง ได้ สาม สาม บวก แปด ได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก หนึ่ง ได้เท่ากับ สิบสอง ตัวเลขได้ออกมาก็คือ สอง สี่ เจ็ด สอง นะคะ ได้ตรงกับผลของงวดวันที่หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด สอง ก็แสดงว่างวดนี้เราได้ สี่ ตัวตรง ต่อไปนะคะ งวดของวันที่หนึ่ง กรกฎาคม หก คูณ สอง ได้เท่ากับ สิบสอง สี่ คูณ สาม ได้เท่ากับ สิบสอง หลักสิบเท่ากับ เจ็ด บวกด้วย แปด สอง บวก สอง ได้ สี่ สี่ บวก เจ็ด ได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก แปด ได้เท่ากับ สิบเก้า สูตรที่สอง หก สาม สิบแปด หลักพันนะคะ หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็เลขคงที่เลขสอง แปด บวก สอง ได้ สิบ บวก สี่ ได้ สิบสี่ สี่ บวก เจ็ด ได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก สอง ได้ สิบสาม สูตรที่สาม หก ห้า ได้สามสิบ หลักพันเป็นเลขสอง หลักหน่วยเป็นเลขสองนะคะ บวกด้วยเก้า สองบวกสองได้สี่ สี่บวกเก้า ได้สิบสาม สูตรที่สี่นะคะ หลักพันเป็นเลขสอง หลักร้อยคือเลขสี่ หลักสิบคือเจ็ด คูณสองได้สิบสี่ บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ เราก็หนึ่งค่าคงที่ สองบวกสี่ได้หก หกบวกสี่ได้สิบ บวกสองได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม เป็นตัวเลขเก้า สาม สาม สามนะคะ ตัวเลขนี้มาแปลกนะ ใครที่สังเกตหวยลาวเนาะ งวดหลังๆเนี่ย เลขแปลกทุกงวดเลยนะคะ ตองบ้างเบิ้ลบ้าง หามบ้างนะ เราได้เก้า สาม สาม สามนะคะ งวดของวันที่ห้า หลักหมื่นคือเจ็ด คูณสองได้สิบสี่ หลักร้อยคือสาม คูณสามได้เก้า หลักสิบคือเลขสาม บวกด้วยแปด สี่บวกเก้าได้สิบสาม สามบวกสามได้หก หกบวกแปดได้สิบสี่ ตัวที่สองนะคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด หลักพันนะคะ หลักร้อย หลักสิบ เลขคงที่ หนึ่งบวกเก้าได้สิบ บวกสามได้สิบสาม สามบวกสามได้หก หกบวกสองได้แปด ตัวที่สาม เจ็ดห้า สามสิบห้า หลักพัน หลักหน่วย บวกด้วยเลขคงที่ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก ตัวที่สี่ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ คูณด้วยสองนะคะ หลักหน่วย บวกด้วยหนึ่ง เก้าบวกสามได้สิบสองนะคะ สองบวกหก ได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด บวกหนึ่งได้สิบสอง สี่แปด หกสองนะคะ สามตัว สี่แปดหก สี่แปด สอง สี่หก สอง แล้วก็ แปดหก สอง สองตัวนะคะ สี่แปด สี่หก สี่สอง แปดหก แปดสองค่ะ มาครบแล้วนะ กี่ตัวเอ่ย หายไปตัวหนึ่ง หกสองนะคะ หายหกสอง อ่ะ ได้เลขครบแล้วนะคะ สำหรับแนวทางประจำงวดของวันที่แปดกรกฎาคมนี้ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีค่ะ